Korea.
Korean. 안녕하세요.
<laughs> Ways World Korea. 안녕하세요. 감사합니다.
ทริปนี้มันก็จะเป็นแบบลูกติดนิดนึงอะค่ะ
ทีมใครครับ
Daddy ค่ะ
This team daddy right here. I จะไม่ทะเลาะกับ you เลย this whole trip.
รออีกแล้วนานานี่แบบว่าขี้วีนพี่เวยอมทุกอย่างอยากได้ผู้ชายแบบนี้ช่วยบอกว่าอยากได้ผู้หญิงแบบนี้บ้าง
I อยากได้ผู้หญิงแบบ you บ้าง
แค่ให้อ่านเนี่ยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งเนี่ยยังไม่อ่านเลยว่ามันจะไปตรงไหนบ้างเนี่ย
ดูดิหน้าเหม็น
หน้าบูดแต่หน้าหอมเว้ย
หน้าเหม็นบูด เห็นหน้ากัน
ดมนี่ ได้ค่ะจ่ายอีหน้าหอม
บีน่าเจ็บบีน่าไม่ใช่กองบีน่าไม่ใช่กองบีน่าจะไม่ใช่กองบีน่าไม่ใต้โต๊ะเลนบีน่ามันไม่ตลก เดี๋ยวบีน่าจะไม่ให้กลับบ้านที่ไทยแลนด์เลยนะโอเคบุกเลนจะกลับบ้านที่ไทยแลนด์ใช่ไหมงั้นต้องฝากจะไม่ได้ไปดิสนีย์แลนด์เอาไหม
มีหน้าเหมือนแม่มันเลย
ไม่ต้องอาบน้ำก่อนปากด้วย
ถ้าดื้อนะจะส่งกลับไทยแลนด์นะ ถ้าไม่อยากกลับไทยแลนด์ต้องฟัง
ถ้าดื้อกลับไทยแลนด์โดยที่ไม่มีอยู่
เออ
อันนี้มันเหม็นข้างในแล้ว
Finally 15 ตอนผ่านมา finally prepared to walk. Is there a deck where you could take picture down there? Did you see one?
I didn't see it, but there's a place where you can rest a little.
Yeah, is it like
So maybe there's a view over there. I didn't focus on my life.
Oh, okay.
<laughs>
Thanks, bro. แล้วก็บ่นว่าหิวข้าว ผ่านไปแล้ว 45 นาที นั่งรอ เร็ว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  Wait แล้วกูจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย My control. Move it. Spider-Man.
วันนี้เราจะกินปูกันบีน่า
Look, there's your vegetables.
อันนี้นะคะ คือปลาหมึกอะไรสักอย่างกับผัก มัน
เปรี้ยว
ออกเปรี้ยวๆแต่ว่าอร่อยมาก ผักนี่ก็ดีดี ต้องยกเครดิตให้คุณเอ๋พรทิพย์นะคะ ให้ชื่อร้านมาแล้วก็อร่อยมาก crab ยังไม่มา lobster ยังไม่มานะคะพระเอกของเราเป็นต้องหน้ามี inner มาก ดูนะ ลองดูแม่ไม่เคย
บีน่าทำหน้าเศร้าดิ
ทำมือเช็ดนี้ทำหน้า
ทำหน้าดีใจ
ดีใจทำหน้าโกรธทำหน้าแต่ที่ทำงานเยอะ
Say hi to my new friend. You give little brother a hug? Hi. It's little brother. Yeah. Hello. Oh. Thank you, bro. ไม่น่าอยากรู้เลยไหม We're not actually going to Disneyland. We're going to Latte Land. Are you sad? You're not sad, right? เข้าใจคำว่าตัวปลอมไหม So he's gonna look like a mouse, but he's not really a mouse. Elsa's not gonna be there either. There's
เล่นอะไรไหมเว็บ
had your day
เข้าไปไหมไป
We ain't
ไปไม่ต้องขาถ่ายรูปเลย ไป ไปมีหน้าไปละ
we can rock forever long as we can ride together singing. We little love and love to party. เหมือนนมอบางกะปิมากครับ I go to Fantasy Forest. Let's go.
I can't wait to go inside.
ก็ต้องไปใช่ไหมปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม
On a night like Look, those are beetles.
มีเครื่องเล่นเยอะมากนะคะ แต่ว่าลูกดิฉันเนี่ยรักสัตว์อยากดูสัตว์มาก
Yeah.
แต่ดูร่วง
มามีก็จะไม่ให้เข้ามา
I don't know ไอ้ก็นึกว่ามันแบบเป็นแบบมืดๆอย่างนี้
What's up, man? Can I get a discount on car insurance? No?
What is this?
Okay.
Hello, look, a snake.
That's not a snake, is it?
Yes.
That's a tukket.
A big lizard. Gecko the lizard. อยากให้มันมีไว้อ่ะ That is the python.
ข้างในนี่น่ะนอนอยู่ตัวนึง
Oh wow, look at him.
ลูกรักงูช่วงนี้ลูกเลยเล่าเรื่องนี้ให้หมามีฟังหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็นงูหางกระดิ่งจะเป็นยังไงครับ
งูเหลือม
แล้วงูเหลือมเป็นไง
งูเหลือมมันมัดตัวเด็กเลยนะ
อ๋อ
ก็กินเด็กเลย
เหรอแล้วงูหางกระดิ่งล่ะ
งูหางกระดิ่ง อย่างนี้แล้วก็เอาพริกใส่เลยนะ
อ๋อแล้วถ้างูเห่าเราหรืองูเห่า
งูเห่าแผ่แม่เบี้ยแล้วก็เอา พ่นพริกใส่คนเลย
อ๋อ
Yeah, we're singing. Treat every second like it's precious. Spray paint the town, don't give a damn.
Hey, look at this motherfucker.
ก็คือมัน
Oh, look at that. He's like a rat kangaroo. Oh shit, it's a kangaroo rat. <laughs> No, I want one.
Night like this. Just as long as we're all turning up tonight. I wouldn't trade these memories, ain't nothing better than this. So there's no need.
Yeah, he made it. It's okay, buddy.
เสียใจ
You know, you gotta drink a lot of milk, right? It's okay, you'll get tall. Don't be sad.
เรื่องเศร้าของผู้เรียนจะเล่นยิงปืนเอาวัดความสูงแล้วก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> มุกเลยบอกว่าอยากเกิดก่อนจะได้ โตเร็วกว่า จริงๆเกิดหลังก็โตเร็วกว่าได้นะลูก Uncle แบทเป็นพี่ชายใช่ไหมเกิดมาก่อนใช่ไหม daddy ยังสูงกว่า Uncle แบทเลยเพราะ daddy ออกกำลังกายกินนมเยอะและไม่กิน candy เลย no sugar
น่าจะไม่กินแล้ว
เออต้องกินละ การแสดงนี่ดีมากนะ บอลลูน big balloon
하고 열립니다. 문이 열리면 내리실 때 발밑
Daddy ซื้องูให้ลูกงั้นเลยเหรอ ไม่ get อ่ะแล้วซื้อให้ลูกทำไมเนี่ย
What he wanted?
You scare me. พ่อมันให้ลูกเล่นอะไรก็ไม่รู้ พ่อแม่มันให้ลูกเล่นพิเรนพิเรนนี่แหละดูหน้าพ่อมัน
ตอนนี้เราอยู่ที่เมียงดงนะครับ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆประตูน้ำของประเทศไทยนะครับ
ใช่แต่เขาบอกว่ามาแล้วก็ต้องมาเดินหน่อย เราก็เลยมาย่านเมียงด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 งเรามีแก๊งสาวๆมาจากเมืองไทยด้วยนะคะสาวๆบ๊ายบายเวสโซหน่อยค่ะ
ไม่ได้มาจากเมืองไทย 안녕하세요
หัวตรงๆหัวตรงๆหัวตรง one two three ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
I like
The Maple Tree House ตรงกันนัม Station เรามากินเนื้
ก็ไม่เห็นเขาให้รอเข้าระบบ
อย่างอีกรอบหนึ่งนะครับมา
รอเปิด
เกาหลีต้องกินเนื้อย่าง มากับเด็กอะครับ มันก็ต้องพร้อมที่ของที่จะหาย อะไร
มันเครียดแว่นหายเนี่ย อะไรเนี่ยเก็บจากร้านอาหารมาปะ โบ๊กแว่นตาอยู่ไหนลูก
Daddy ก็ให้บุ๊กลินแอบใช่ไหม ให้บุ๊กลินแอบดูเหรอ Daddy เคยของหายไหม
เคยสิ
ตอนเด็กๆเหรอ
ตอนผู้ใหญ่ก็ยังของหาย คนอะหายไม่ได้ใช่ไหม
คนอะไร
ลูกไง บีน่าหายไปได้ไหม
ได้
หายไปไหนอะ หายไม่ได้ ตอนนี้นะครับ ก็มาถึงนามีไอแลนด์ นามี นามีไอแลนด์ทะเลาะไปแล้วหนึ่งรอบครับโกรธกูด้วย ถ่ายรูปกัน I'm always wrong. Can you guys say Nami Island?
นามีไร
Nami Island. Look at that.
ไททอน ไททอน
Who's that? Is that Bina, Brooklyn, and Mommy?
บีน่าลองวัดตัว เนี่ย
เก็บไปไหนคะ
จะไปทำแคมป์ไฟเออร์
แคมป์ไฟที่ไหนคะ คืนนี้เราจะนอนนี่เหรอลูก
Hi guys, this is my house. I have my flower. This one is yellow. This one is pink, and this is grass and bushes, flowers over there and inside.
เขาบอกว่าก่อนนี้มันมาจากหนัง Winter Love Song หนังเกาหลี
แล้วเป็นไงครับความรู้สึกมากับพี่เวย์เหมือนหนังเกาหลีไหมครับ
ไม่ค่ะ ชีวิตมันไม่ใช่ในหนัง ชีวิตมันไม่ใช่ในหนังเลย ชีวิตไม่เหมือนละครยิ่งกว่าละคร แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามากันเป็นคู่รักเขาก็จะมาแบบขี่จักรยานกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาหน้าที่ ฤดูที่คนแบบว่ามาแล้วเยอะที่สุดแล้วก็สวยที่สุดคือฤดูใบไม้ร่วง มันก็จะ ใบไม้มันก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็ถ่ายรูปสวย นี่ใบสีเขียวหมดเลยอ่ะ เพราะเรามาหน้าร้อน เราชอบมาอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ We are going to eat ไปกินอาหาร
ตาม ถนน อันนี้หายโกรธยังเนี่ย
No.
No ถ้าไม่หายโกรธอีก จะโกรธอะไรขนาดนั้นนะคะ
Let's change subject.
Maybe when she eats, she'll be in a better mood.
We need to talk.
ก็ถ้าผิดก็ขอโทษ
You ไม่มีใครผิด You never you เป็นผู้ชายที่ มีแต่ความถูกตลอดเวลา ไอ้ถูกก็ผิด ไอ้ผิดก็ผิด
น้ขนาดที่จะต้องอารมณ์เสียขนาดนั้นเลย
มันก็เซ็งอ่ะ บางทีมันก็กลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ไอ้ก็ผิดผิดผิดตลอดเวลา
เอาก็ถ้าผิดก็บอกเขาสิว่าโอเค what happened? What happened?
You ไม่ผิดอยู่แล้ว you ไม่ได้คิดว่า you ผิดอยู่แล้ว
I คิดว่าผิดก็ได้ถ้าสมมติว่า
I ก็ไม่ได้คิด
you จะไม่คุยกับ I นานขนาดนี้สำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้น I ผิดก็ได้ Be together. You don't love me? ไม่รักหรอ
คนละเรื่อง
Can you smile just for the camera? อยู่จองโน เป็นแบบว่า street food อย่าไปหมั่นไส้เขาเกลียดผมดีกว่าครับ เพราะผมผิด เขาจะไม่โกรธขนาดนี้ถ้าผมไม่ผิดครับ ผมเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ผมเป็นคนที่นิสัยไม่ดี เอาแต่ใจตัวเอง Come on, please. I ขอโทษครับ
แล้ว you ผิดอะไร
I ผิดเพราะว่า นานาเขาได้บอก I ถาม I ว่า ให้จัดการเรื่อง ไปนามีไอแลนด์เรื่องตั๋วเรื่องอะไร แต่เขาเป็นคนจองรถ แล้วเขาบอกว่าให้ไอจัดการเรื่องตั๋ว ซึ่งพอไปถึง ทำตัวงง ว่าต้องทำอะไร
ก็อารมณ์เสียดิพอลงมาบอกอ้าวไม่ได้ซื้อตั๋วไม่ได้ทำอะไรอ้าวมันไม่ได้ยากอะไรเลยบอกมันไม่เกี่ยวว่ายากหรือไม่ยากจริงๆมันไม่ยาก จริงๆมันง่าย แต่คนบางคนบอกจะทำแล้วสุดท้ายไม่ได้ทำก็แค่บอกว่าโอเค baby I'm sorry I ลืม That's it.
แทนที่จะบอกว่าเออ baby I ลืม ยอมรับผิดตั้งแต่ตอนนั้น เขาก็จะมีรอยยิ้มเกิดขึ้นมา
You want beer, right?
หนูน้อยปากแดงหอมแก้มเร็ว Come on.
He's like a big kid.
ไปขอโทษนะครับ โอเค
Yeah, I know. Remember that? I used to like save up and get like a special edition DVD or something.
So happy
And then a year later, I was throwing them in.
together.
โอ้ย
Local soul food.
That's metal.
South Korea, bro.
Well,
And
you gotta do it the boy way. I'll do it.
You could die if you just swallow it.
Which one? Which one? Wait. Ah, this is so crazy.
Come on, baby, you too then.
no.
Come on, we are team.
No.
Same team.
Grab a smaller one.
<laughs> I see it move on the fucking chopstick.
Yeah, this.
Fuck that, I'm eating the chicken.
Which one? It's all one piece.
Come on, come on.
Got some fight in them, this guy.
Cameraman. Boom. Boom.
It's sticking to this plate right now.
Let's go. That shit motherfucking moved on the chopstick.
Here, grab this one, this one, this one. Right there, this one. There you go, dip it in that.
Let's go. Oh, God. Oh, God, it's moving.
It doesn't take...
Oh, the one that fell, it cured. Wow. How does it taste?
This is kind of fun.
Yeah, same.
Crawling out of your <laughs> white.
บุกชุนฮานอกเป็นบุกชุนฮานอกเป็นวิลเลจของเมืองเหมือนคล้ายๆมันยังเป็นเมืองเก่าๆของที่นี่เนาะก็จะเป็นแบบที่
ระวังรถ
tourist นักท่องเที่ยวมา แต่ลูกเราไปไหน
ไม่รอไหนเนี่ย
ลูกเราไปไหนเนี่ย
อ้าว
จีน่าบรุกลินจีน่าบรุกลิน
안녕하세요. 안녕하세요.
ใครจับแต่งให้เนี่ย
ใครแต่งให้คะ เป็นที่มาของชื่อ บุคีบน
Hanchok. What is this? Hanchok Village.
อะไรฮันจ็อกอะไร
Banchok.
บุกชน
Oh, Bukchon.
บุกชนฮานก ไม่ใช่ชื่อเมืองค่ะ ชื่อเมืองบุกชนฮานก
Bukchon. Bukchon Danok.
นี่นะคำสมดาอะไรเลย
Say kamsamnida.
감사합니다. ต้องรอลินด้วย
ทำไมต้องรอ
อยู่ดีก็เล่นเหมือนเด็กไปได้มันเป็นของเล่นเด็ก
อ๋อมันเป็นของเล่นผู้ใหญ่ มันเป็นของเล่นผู้ใหญ่เด็กแต่ไม่ได้
นี่ไงแบบพวกทำได้แล้วขี้บ่นเหมือนพ่อเลยลูกทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
I think บ่นเหมือนแม่มากกว่า
ดูดิ
พ่อไม่เคยบ่นอะไรเลย ถ้าเราเป็นบรุกเราก็บ่นแหละ ดูให้ใส่ชุดสิ
เอาไอติมได้ไหมหมามี
ใคร
อยากเอาไอ
มันก็ต้องได้สิใช่ไหมถ้าไม่ได้อะถ้าไม่ได้เป็นไร
หนูอยากเอาอ่ะ
เห็นไหมทำไมมันจะต้อง Why if I say no, what happens?
I want it.
If I say no, what happens?
But I want it.
คือจริงๆหอเนี่ยมันยังมีคนอาศัยอยู่บางบ้านเขาก็อาจจะเป็นเจ้าของแล้วก็ให้คนเช่าถนนทั้งอันที่เขาอนุรักษ์ไว้
ถ้าอยากรู้มันเป็นยังไงก็คือมาเองจ้ะ
เบบี้พอแล้ว
ได้มาจากไหนบรุกลินได้มาจากแม่แค่นี้เดินมานิดเดียวผมบอกคุณแล้วใช่ไหมถ้าอยากมีความสุขในชีวิต Happy life, happy wife, happy wife, happy life. Yesterday was not a happy life because she was not happy because I guess I was wrong. Are you happy today? Huh?
Yeah.
โกรธอ่ะ10 ชั่วโมงอ่ะบ้าเปล่า พยายามง้ออยู่ประมาณ6 รอบ
อ่ะพูดแทนผู้หญิงทุกคนผู้ชายบางทีมันก็แค่อยากจะแบบ say sorry เออจบจบดีกันเถอะดีกันเถอะใช่ไหมซึ่งบางครั้งเราไม่ได้ต้องการคำ sorry เราต้องการความรู้สึกว่าให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังพูดกำลังบอก
ก็เข้าใจตั้งแต่ said sorry ครั้งแรกแล้วไง
แล้ว you
จะเอาอะไร I understood it since I said sorry. That's why I said sorry.
เวลาที่ผู้หญิงโกรธเวลาบอกแล้วโกรธให้ทำไง
ให้กอดกูก็เข้าไปกอด แล้วให้ทำไง
จริงๆไม่ยากผู้หญิงทุกคนเป็น เชื่อดิ ที่ดูอยู่อะพยักหน้าด้วยเชื่อดิใช่ปะ
ถ้ามีทางเลือกครับ be single แต่ถ้าไม่มีทางเลือกนะครับก็ get married อย่างผมมันไม่มีทางเลือกเพราะผมรักเขาแล้วไง
โอ้นี่ไง เอาคะแนนอีกแล้ว ดูดิทุกคนก็ต้องว่าอิจฉานานาอิจฉานานาตอนนี้เทรนด์ผู้ชายคือรักลูกรักครอบครัวเป็นเทรนด์ที่ดีที่สุดและยิ่งฮอต มีสาวอยากได้เขาว่าอย่างนั้นนะ
What's up, Daddy? Daddy อยู่ไหนคะ Hello, Daddy.
ชีลา
Are you?
เอาฮักฮักเอา เย้ก็ฮักฮักพี่หนูไม่ต้องเขิน High five high five high five
อ้าว
สอนพี่เขาแล้วเขินทำไมเนี่ย จะต้องเขินนะ ก็ถ้าเราจำกันได้น้องๆสองคนเคยถ่ายแบบเด็กเท่กับเรานะคะเขาเป็นเซเลบริตี้ที่เกาหลี มีแฟนคลับเยอะมากสองคนนี้ชาวไทยคงรู้จักน้องริวน้องชูพอสมควร
Go ahead, go say what up.
รอแต่เช้าอยากเจอเขาแต่เช้าถึงเวลาเขิน
ห้ามชนใครนะ ชนเลิกเลยนะ พ่อแม่ไปต่างประเทศก็มีเพื่อนจากหลายสัญชาติใช่ไหมครับ รวมไปถึงลูกๆ รวมไปถึงรุ่นลูกแล้ว ลูกก็มีเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศครับ Get to see different cultures and get to hang out with people from different countries จะได้รู้จากวัฒนธรรมของเขา Good learning experience for them. Watch where you're going. Watch where you're going, Bina.
มามีชอบอะไรที่เกาหลีคะ
มามีชอบอาหารที่เกาหลี เรากินอาหารที่อร่อยทุกมื้อเลย แล้วก็หมามีก็ชอบว่ามันร้อนแต่มันก็ไม่ร้อนมาก เหมือนเมืองไทยมันจะร้อนมาก
Daddy ชอบอะไรมากที่เกาหลี
Daddy เหรอ
ใช่
Daddy ชอบที่มันเป็นเมืองที่สามารถเดินไปไหนก็ได้ครับ มันมีแบบว่า they have sidewalks and stuff so you can walk. อาหารก็อร่อย I love the barbecue beef. กิมจิทำให้ท้องโล่ง
มีน่าชอบลอตเต้ไหมคะ
ลาเต้หนูก็ชอบแล้วก็บีน่าก็ชอบบ้านหนูด้วย
ชอบบ้านหนูที่นามิไหมคะ
Ways World Korea ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูWays World มา 15 ตอนแล้ว
อือฮึแล้วจะเอามือบังหน้าคนอื่นเขาทำไมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เห็นหน้าไอเออ นั่นแหละ
ไม่เป็นไร
แล้วเคยคิดไหมว่ามันบังคนอื่นเขาเนี่ย เอาใหม่ อย่างนี้นะคะ คือ Ways World เนี่ย
รอดูซีซั่นหน้าว่าจะไปไหนที่ไหนในโลกนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Ways World มา 15 ตอนที่ผ่านมานะครับ Ways World เกาหลี
ใช้เวลากับมันสำหรับ decisions that I make ความรักของคุณมันจริงไม่มัวไปเสียเวลา with what is fake เคยคิดว่าตัวเองใช้ชีวิตมาคุ้มมาก จะอยู่ไม่อยู่คือใช้ชีวิตมาคุ้มมาก แต่ตอนนี้เรา Cause I'm young, getting money, about to do my dance. Got the whole club litty, about to do my dance. Matter of fact, the whole city about to do my dance. We worldwide.